สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอย่าแอ๊บไม่รู้มีเมียเบสนาทีปะทะผู้หญิงพ่อทำแม่นอนร้องไห้ฝากให้คิดเผยเรื่องความเจ้าชู้ของบาสสมรักคำสิงห์ไม่ธรรมดาเบสรักวนีลูกสาวถึงกับออกปากว่าพ่อกลัวหนูถามว่าทำไมกลัวลูกสาวสมรักอธิบายว่าคนเป็นพ่อกลัวลูกสาวเสียใจกลัวลูกๆและคนในครอบครัวเสียใจเราเป็นพ่อต้องอบรมลูกได้และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกถามว่าเราแอบไหมสมรักยอมรับว่าก็มีบ้างด้านเบสลูกสาวเผยว่ารู้หมดเลยก็ดุตั้งแต่พ่อยันผู้หญิงเลยไลน์ไปคุยกับผู้หญิงก็ด่าเลยหนูรู้ว่าคนทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าพ่อมีลูกมีครอบครัวแต่เขาเข้ามาแล้วจะมาบอกว่าไม่รู้มันก็แอบแอไหมล่ะหนูว่ามันไม่ใช่หนูก็บอกเขาเลยว่าหนูเป็นลูกอย่ามาทำแบบนี้อย่ามายุ่งหนูก็ต้องบอกให้เขารู้จักอายบ้างคุณแม่ก็นอนร้องไห้คือต้องบอกว่าหนูก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรกับเขานะหนูแค่อยากจะสื่อให้เขาเข้าใจว่าคนเรามันต้องรู้จักอายบ้างผิดชอบชั่วดีถามว่าเคลียร์กับผู้หญิงเสร็จแล้วหันกลับมาเคลียร์กับพ่อยังไงเบสกล่าวว่าก็บอกพ่อว่าผิดก็ต้องรับผิดชอบเป็นลูกผู้ชายก็ไปขอโทษและปรับปรุงตัวถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามีหนูเคยพูดถึงขั้นว่าพ่ออยากได้อะไรอยากได้ของอะไรอยากได้เงินเท่าไหร่หนูให้ได้หมดเลยแต่ขอเรื่องนี้หนูไม่อยากให้แม่เสียใจแต่สมมุติว่ามันพลาดขึ้นมาก็ต้อง save แม่ผู้หญิงคนนั้นอย่ามาทำอะไรแม่พ่อก็ต้องด่าผู้หญิงคนนั้นด้วยไม่ใช่ปกป้องเขาถามพ่อบาสลูกพูดขนาดนี้เลิกไหมสมรักกล่าวว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายที่จะหลงผิดบ้างแต่หลงผิดแล้วเราก็กลับมามันก็ไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวเป็นใหญ่ที่สุดถามว่าเกิดเหตุนานหรือยังเบสบอกว่า2 ปีได้แล้วมั้งสมรักยังไม่หยุดบอกติดตลกว่ามันมีเรื่อยๆก่อนจะประกาศเสียงอ่อนว่าไม่มีแล้วฝากถึงคนที่คิดจะเข้ามาในชีวิตของพ่อเราอีกเบสกล่าวว่าขอพูดคำเดียวเลยว่าคนดีๆเขาไม่ทำกันก็คิดเอาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ